เอากาสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะนะครับผมสำหรับในคลิปนี้เฮากะสิมาเด็กจักหน่อยนะครับเนาะนะครับเพราะว่าแอดเพิ่งสิกลับมานะครับเนาะเพราะว่าไปธุระโน่นเลยกาฬสินธุ์นะครับเนาะนะครับผมที่อำเภอกำมะลาไสยนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเฮากะสีนะครับเนาะ นะครับผมกะสีมาเบิ่งเลขหลักสิบนะครับเดี๋ยวเฮาสิมาจับหลักสิบให้เพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับหลักสิบบนนะครับเนาะหลักสิบบนในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับเนาะเฮากานะครับผมจับเลขไป4สูตรนะครับเนาะ4สูตรนะครับเนาะ4สูตรนี่นะครับเนาะนี่นะครับอันนี้สูตรที่1 8ตัวสูตรที่2กับ8ตัวสูตรที่3 7ตัวนะครับเนาะแล้วก็สูตรที่4นี่นะครับ9ตัวนะครับ สูตร9ตัวนี้หลุดนะครับไม่มี4นะครับเนาะ ไม่มี4ตัวเดียวนะครับ4มาเลยนะครับหลุดนะครับเนาะเพราะฉะนั้นใน9ตัวนี้นะครับเนาะจังไดก็ดีมันกับบ่มีผลนะครับเนาะไม่มีผลนะครับเฮาสิจับเอา3สูตรนี่ครับ3สูตรนี้ในงวดที่ผ่านมานี้ก็เดินนะครับเนาะเดินแล้วเลขสูตรนี้นะครับ15งวดแล้วนะครับเนาะยังไม่หลุดนะครับเนาะยังไม่หลุดนะครับเฮากาสีมาจับนะครับเนาะว่างวดนี้สิได้เป็นตัวใดเนี่ยนะครับเนาะนะครับผมสำหรับเลขในสูตรนี้นะครับเนาะเดี๋ยวเฮาสีนะครับเพื่อนๆเฮาสีมาจับเลขตัวนี้เนาะใน3สูตรนี้เป็นหลัก10นะครับเนาะเดี๋ยวเฮาสิเบิ่งว่ามันสิได้เป็นตัวใดนะครับเนาะสำหรับเลขชุดนี้นะครับเนาะเป็นเลข3สูตรนะครับเฮาจับเอา3สูตรเนาะตัวนี้มันหลายผลนะครับ9สูตรกระลุดนะครับเนาะไอ้9ตัวนะครับสูตร9ตัวกระลุดนะครับไม่เอานะครับเนาะเอาเนี่ย8ตัวนะ2สูตรแล้วก็7ตัว1สูตรนะครับเดี๋ยวเฮาสิมาเทียบเบิ่งว่ามันสิได้เป็นตัวใดในงวดนี้นะครับเนาะนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเฮาสิไปที่สูตรที่1เลยนะครับเนาะสูตรที่1นะครับผมจับเทียบชนนะครับเนาะเทียบชนเลยนะครับ นะครับผมแล้ววันที่นี่นะครับเนาะในเลขตัวนี้นะครับในเลขตัวนี้นะครับในสูตรที่1นี่ก็คือตัวนี้นะครับในสูตรที่1นะครับเนาะสูตรที่1นะครับ นี่นะครับเนาะนะครับผมแล้วก็เดินแบบนี้นะครับเนาะนะครับเดินนะครับเนาะเดินยาวนะครับในสูตรนี้นะครับบอท่านหลุดนะครับเนาะยังไม่หลุดเลยนะครับในงวดที่ผ่านมานี่ก็4นะครับเนาะไปที่เลข4นะครับเลขออก446นะครับ446นี่ก็ไปที่เลข4นะครับ นะครับเลข4ไปที่หลัก10นะครับเพราะว่าจับหลัก10อย่างเดียวนะครับเนาะในตัวนี้นะครับเนาะนะครับผมแล้วบานสำหรับงวดนี้นะครับเฮาประมวลผลออกมาแล้วนะครับได้ไปที่ตัวนี้นะครับ678นะครับ91345นะครับ678 91345นะครับเลข8ตัวนะครับ6 7 8 9 1 3 4 5นะครับในเลขสูตรนี้เดี๋ยวเฮากะสิมาวางเลขสูตรที่1เลยนะครับเนาะนะครับสูตรที่1นะครับ6 7 8 9นะครับ นะครับในสูตรที่1นี่นะครับ6นะครับเนาะ7นะครับ8 9 1 3 4 5นะครับ1 3 4 5นะครับเป็นเลข8โตนะครับเนาะสูตรนี้เดินดียังไม่หลุดนะครับเนาะนะครับแล้ววันที่นี้ในสูตรที่2นะครับสูตรที่2นี่ก็ใส่เลข8โตเช่นเดียวกันนะครับ8ตัวนะครับเนาะนี่ครับ นะครับผม8ตัวนะครับเดินแบบนี้เลยนะครับ ในเลขหลัก10นะครับเนาะ ในงวดที่ผ่านมานี่นะครับเนาะการได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ ได้ไปที่ตัวนี้เลยนะครับ4 5 6 7 9 0 1 2นะครับกลับไปที่เลข4นะครับยังเดินนะครับเนาะนะครับผมมันกับบรุษนะครับเนาะเพราะว่ามันหลายตัวนะครับแต่ว่าหลายกระซังนะครับ9ตัวกระรุดนะครับเนาะนี่นะครับแล้วสำหรับวันนี้นะครับประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่ตัวนี้นะครับ3 4 5 6 8 9 0 1 3 4 5 6 8 9 0 1ในสูตรที่2นะครับเดี๋ยวห้องสีว่างได้เลยนะครับ3 4 5 6นะครับในสูตรที่2นะครับเนาะ3นะครับ4 5 6นะครับ8 9 0 1นะครับ8 9 0 1สูตรที่2นะครับต่อไปนะครับสูตรที่3นะครับสูตรที่3เป็นเลข7ตัวนะครับสูตรนี้เป็นเลข7ตัว เดินยาวนะครับเนาะเดินยาวยังไม่มีสะดุดนะครับเนาะ นะครับ10กว่างวดแล้วนะครับนะครับ นี่นะครับเนาะนะครับ เดินมาตั้งแต่นะครับ417เลยนะครับเนาะนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17งวดนะครับ17งวดนะครับในงวดที่ผ่านมานี่ก็เลข4ก็ไปที่หลัก10นะครับ ไปที่หลัก10สำหรับงวดนี้ครับประมวลผลแล้วได้0 2 3 4 5 6 9นะครับ0 2 3 4 5 6 9เนาะเลข7ตัวนะครับเนาะ0 2 3 4 5 6 9ในเลขสูตรที่3นะครับ0 2 3 4 5 6 9นะครับเพื่อนๆเนาะเลขนะครับเนาะสำหรับเลขตัวนี้นะครับมันก็ที่ชนกันไปนะครับเฮาเสียเอาตัวที่ชน3สูตรนะครับชน3สูตรนะครับเลข6มีไหมมีเลข6นะครับ6นะครับ6 6นะครับเนาะมี6นะครับแล้วก็มี7มีไหม7บ่มีนะครับมีสูตรเดียวนะครับ2สูตรนี้ไม่มี7 8มีไหมมี8มีไหม8มี2สูตรนะครับ8มี2สูตรนะครับสูตรนี้บ่มี8 1มีไหม1นะครับเนาะ1 1มีสูตรมี2สูตรนะครับสูตรนี้ไม่มี1นะครับ3นะครับ3มีไหม3มี1มี2มี3มี3นะครับ3 4มีไหมนะครับ4นะครับเนาะ4มี1มี2นะครับมี3 4นะครับ4ก็มี3สูตรนะครับ4นะครับ 9นะครับเนาะ เข้าพัน9ไปได้เลยนะครับ9นะครับ9มี1 2 3 9มี3เต็มมาเต็มนะครับเนาะ นะครับ1ไม่มีนะครับมี2สูตร3มานะครับเนาะ4ก็มาคือเก่า5นะครับ5 1 2 3นะครับมี5นะครับเนาะ3สูตรเลย0มี2สูตรนะครับ0มี2สูตรนอกจากนั้นมี2สูตรเบิดที่ได้เลขไปที่5ตัวนี้ครับ6 3 4 9 5นะครับ6 3 4 9 5นะครับเนาะก็3 4 5 6 9นะครับ3 4 5 6 9เนาะนะครับผม3 4 5 6 9ในตัวนี้นะครับ 3 4 5 6 9นะครับ ในเลขชุดนี้เดี๋ยวเฮากระเสียวมาเทียบนะครับเนาะนะครับมาครบ2ตัวบนของเราได้ไปที่ตัวนี้นะครับ267801นะครับ267801นะครับเนาะ นะครับเฮากระเสียวมาเทียบเลยครับ267801 2นะครับผม6 7 8 0 1นะครับแล้วบานที่นี่นะครับเนาะเลขตัวนี้นะครับเนาะสำหรับเลขตัวนี้นะครับถ้าเอามาเทียบนะครับเทียบกับหลัก10นะครับ เทียบกับหลัก10นะครับเนาะมันจะมีเลข6นะครับมันจะมีเลข6นะครับมีเลข6ในหลัก10นะครับ แล้วบานนี้มีตัวเดียวนะครับเนาะ3บ่มีนะครับ4กับบ่มี9บ่มี5บ่มีนะครับมี6ตัวเดียว นะครับมี6ตัวเดียวนะครับเพื่อนๆในเลขชุดนี้ได้6ตัวเดียวนะครับ ในหลัก10นะครับ มี6ตัวเดียว ที่ชนนะครับเนาะที่ชนกับสูตรนี้นะครับเนาะมี6ตัวเดียวเลยนะครับ นี่นะครับเนาะมาแบบนี้นะครับเนาะแล้วบานที่นี่6ตัวนี้นะครับเนาะในเลขนะครับในหลักหน่วยของเฮานั่นนะครับในหลักหน่วยของเฮานี่ตัวนี้นะครับมันเป็นสูตรคู่คี่นะครับนี่นะครับมันเป็นสูตรคู่คี่ทานะครับเนาะมันเป็นเลขคู่คี่ทาเลขมันมาเลขคู่หรือเลขคี่มันมีเลข3สูตรนะครับถ้าเลขคู่มี2สูตรเราก็จับเอาเลขคู่2สูตรนะครับเนาะถ้ามีเลขคี่2สูตรเราก็จับเอา2สูตรถ้าเหมือนกันหมดเราก็จับเอาคู่คี่เลยนะครับเนาะนะครับแต่ว่าถ้าตัวใดมีหลายกว่าหมู่นะครับตัวนี้มันก็มี2สูตรเราก็จับเอาเลขคู่มี2สูตรก็ไปที่เลขคู่นะครับเนาะถ้าไปที่เลขคู่นะครับเนาะในสูตรมาครบ2ตัวบนนี้ นะครับคือตัวนี้นะครับเนาะก็คือตัวนี้มาครบ2ตัวบนมันสิมีเลขคู่อยู่ทั้งหมด4ตัวนะครับก็คือ2680 2680นะครับเนาะ นะครับ2680นะครับ มันเป็นเลขคู่นะครับ2680ในตัวนี้นะครับเนาะนะครับมันเป็นเลขคู่คู่คี่อยู่แล้วนะครับเนาะ2680ถ้าเป็น2680เราก็จับเอา2นะครับเนาะ2 6 8 0นะครับเนาะ นี่นะครับเราก็จับเอา2680นะครับในตัวนี้ นะครับเลขก็จะได้6 2 6 6 6 8 6 0นะครับมันสิออกมาเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าตัวนี้หลัก10ตัวนี้มันไม่ใช่เลขคู่คี่นะครับมันเป็นเลขเด่นที่ชนมานะครับเนาะไม่เกี่ยวกับคู่คี่นะครับตัวนี้นะครับ นะครับไม่เกี่ยวกับคู่คี่ตัวนี้เป็นเลขเด่นที่ชนมาก็คือตัวนี้นะครับ63945 63945นี่นะครับแต่มีเลขตัวเดียวนะครับที่อยู่ในสูตรของเขาก็คือเป็นเลข6นะครับที่มันชนนะครับชนตัวไหนเอาตัวนั้นนะครับเนาะ แล้ววานที่นี่ในเลขสูตรที่เป็นหลักหน่วยนี่มันเป็นสูตรคู่คี่ นะครับมันได้6กับ8อันนี้ตามปกติแล้วนะครับตัวนี้เข้าเดินไปเพื่อสิให้แต้มมันเข้านะครับเราเดินไปเพื่อจะให้แต้มมันเข้านะครับ นี่นะครับอันนี้เข้าเดินไป2แต้มนะครับอันนี้กับบวก2บวก2นะครับอันนี้บวก4นะครับเนาะ7บวก4บวก2นะครับอันนี้บวก4บวก2นะครับอันนี้บวก2บวก4นะครับเนาะ 6บวก2บวก4นะครับตัวนี้บวก2บวก2นะครับเนาะตัวนี้บวก4บวก2ตัวนี้บวก2บวก4เพื่อที่ให้เลขมันเข้านั่นเองนะครับเนาะแล้วที่จริงแล้วมันเป็นเลขคู่คี่นะครับในเลขหลักหน่วยเพราะฉะนั้นเราก็สิจับเอาหลักหน่วยที่เป็นเลขคู่นะครับเลขคู่ตัวนี้มันชน2สูตรนะคือเป็นเลขคู่เราก็สิจับเอาเลขคู่ทั้งหมดเลยอยู่นี่นะครับเนาะในเลขมาครบ2ตัวบนนะครับนี่นะครับมาครบ2ตัวบนนะครับนี่นะครับเนาะเราก็สิจับเอาไปสู่ตัวเลยนะครับในตัวนี้นะครับ ก็สิเป็นตัวนี้นะครับเนาะ6 2 6 6 6 8 6 0นะครับจับคู่มาแล้วได้6 2นะครับ6 8 6 0นะครับแล้วนะครับเนาะตัวที่ไม่อยู่น้ำเขานี่ก็คือตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้ก็คือเลข7นะครับเลข7กับเลข1นะครับเนาะเลข7กับเลข1นะครับใน2ตัวนี้เป็นเลขคี่นะครับเป็นเลขคี่ เลขคี่นะครับมันไม่ชนมาแล้วหลักหน่วยเป็นเลขคู่มันสิมีเลขอยู่3คู่นี่นะครับมีเลขอยู่3คู่นี้ เท่านั้นนะครับเนาะ3คู่นี้นะครับถ้าเป็นตัวที่เข้าแต้มนะถ้าจับแต้มนะครับแต้มของเขาคือตัวนี้นะครับเนาะเป็นสูตรหลักที่ไม่หลุดเลยคือตัวนี้นะครับ งวดนี้ได้ไปที่7 8 9 0 1 3 4นะครับ7 8 9 0 1 3 4 7นะครับ8 9 0 1 3 4นี่คือแต้มนะครับเนาะ ถ้าเป็น62นี่ครับ62นี่มันจะเข้า8แต้มนะครับ62จะเข้า8แต้ม นะครับถ้าเป็น68นะครับ68 4แต้มนะเข้า4แต้ม นะครับ ถ้าเป็น60นะครับไม่มีแต้มนะครับไม่มีแต้ม6นะครับ ไม่มีแต้ม6นะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะครับเลขก็สิไปที่2คู่นี้62กับ68ที่2คู่นี้นะครับ มี2คู่นี้เท่านั้นนะครับที่เป็นเลขที่มันเข่านะครับเนาะนะครับ62กับ68นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเนาะหลัก10กับหลักหน่วยนี่ครับเนาะเข้าจับออกมาแล้วเลขสูตรนี้นะครับผมในเลขมาครบ2ตัวบนนี้นะครับในตัวนี้เข้าใส่เลข8ตัว3สูตรนะครับ8ตัว3สูตรนะครับในตัวนี้ในงวดที่ผ่านมาเขาใส่เลข2สูตรใส่เลขสูตร8ตัวกับเลขสูตร7ตัวเลขสูตร7ตัวหลุดนะครับมันไม่มาครบ2ตัวมันมีแต่6นะครับแต่ว่าเลขตัวที่มันมาครบ3 2ตัวบนนี่ก็คือเลขสูตร8ตัวนะครับเนาะเขามีสูตรอยู่ทั้งหมดทั้ง5 6สูตรนะครับแต่ว่าเขาจับมาเพียง2สูตรในงวดที่ผ่านมาเพราะว่ามันเป็นเลขหน่อยตัวเขาจับหน่อยคู่เขาจับหน่อยสูตรเพื่อให้เลขมันหน่อยโตนะครับเนาะ แต่ว่างวดนี้นะครับถ้าเราเอา2สูตรใน8ตัว2สูตรนี่มันสิส่วนกันหลายโตนะครับมันส่วนเกิน6ตัวเขาก็เลยเอา8ตัว3สูตรเพื่อที่ให้มันส่วนบ่เกิน6ตัวนะครับเนาะไม่เกิน6ตัวนะครับเพื่อนๆแล้ววันที่นี้เขาก็เลยเอามาแยกโดยหลัก10หลักหน่วยนะครับหลัก10ตัวนี้ชนนะครับชน6เลยนะครับเนาะชน6ตัวเดียวเลยนะครับ ก็มีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้นะครับเพราะว่ามันเป็นอย่างที่เลขมันก็มาเพียงตัวเดียวเท่านั้นแต่ละหลักนะครับเนาะอันนี้ชนตัวเดียวเลยนะครับเนาะพวกนี้ไม่ชนเลยนะครับไม่ชนนะครับเนาะชนตัวเดียวตัวนี้เป็นเลขสูตรคู่คี่ก็จับเอาหมดเลยนะครับคู่คี่เป็นเลขคู่นะครับจับเอาหมดเลยนะครับแต่ยังไรก็ดีนะครับเพื่อนๆเนาะในงวดนี้นะครับเพื่อนๆเฮาก็จับชุดใหญ่ให้เพื่อนๆไปนะครับเนาะนะครับจับชุดใหญ่ไปที่ 24 คู่นะครับ แต้มเดิม นะครับ6ตัวเท่าเดิม แต้ม7ตัวเท่าเดิม ในงวดนี้ได้24คู่นะครับ สั่งเป็นนะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาได้20คู่งวดนี้ได้24คู่งวดก้อนพ่นได้18งวดก้อนไปพ่นได้12ไอ้ได้14นะครับ14 18แล้วก็20งวดนี้ได้24มันคือไหลขึ้นไปเรื่อยนะครับเนาะไหลขึ้นไปเรื่อยอันนี้ก็บ่รู้คือกันนะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเนาะมันจับแต้มออกมาแล้วมันเป็นแบบนี้นะครับ มันออกมาเป็นแบบนี้เลยสำหรับแต้มนะครับเนาะนะครับผมเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้แอดเอาหลัก10ตัวนี้มาให้นะครับเนาะชน6ตัวเดียว นะครับในหลักหน่วยในหลัก10นะครับหลักหน่วยนี่ก็เป็นเลขคู่ไปนะครับเป็นเลขคู่นะครับเพื่อนๆเป็นเลขคู่นะครับเนาะเลี้ยวบานที่นี่นะครับเนาะนี่เดี๋ยวเฮาจังคอยเสียเพื่อนๆมาเบิ่งเลขเด่นบนนะครับเพื่อนๆเนาะเลขเด่นบนนะครับ เลขเด่นบนนะครับ งวดที่ผ่านมานั้นนะครับนี่นะครับเลขเด่นบนนะครับมันมีอยู่ทั้งหมด3สูตรนะครับสูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3งวดที่ผ่านมาได้1สูตรที่1ได้1สูตรที่2ได้1กับ6นะครับสูตรที่3นี่นะครับได้7มาเพียงสูตรเดียวเท่านั้นก็คือ6นะครับ มา6ตัวเดียว นะครับ เพื่อนๆเพราะว่าเลขมันออกไป446นะครับ446นะครับ446นะครับมี6ตัวเดียวที่มานะครับ มีสูตรเดียวนี่คือ1กับ6สูตรนี้นะครับ1กับ6นะครับเพื่อนๆเนาะ1กับ6เลี้ยวบานที่นี่นะครับเดี๋ยวเราจังคอยสีมาจับให้เพื่อนๆนะครับว่างวดนี้มันจะได้เป็นตัวใดนะครับงวดนี้จะได้เป็นตัวใด1กับ6นะครับมา6ในงวดที่ผ่านมานี่นะครับ2สูตรนี้หลุดเลยนะครับหลุดนะครับหลุดนะครับเนาะนะครับผมเดี๋ยวนะครับในคลิปต่อไปเขาจะมาเบิ่งเราก็ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับล้านเปอร์เซ็นต์ของเราได้6 7 9ในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะการเลข6กับมานะครับเนาะเลข6ชนเลยนะครับถ้าชนล้านเปอร์เซ็นต์นี่มาจะมานะครับเนาะชนล้านเปอร์เซ็นต์นี่ตัวนี้ชนล้านเปอร์เซ็นต์แล้ว6เนี่ยเข้ากับฟัน6นะครับฟัน6นะครับแล้วก็มาชนหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยบนสูตรคู่ขี้นี่นะครับชน6กับ0 6มาเลยนะครับ4 4 6 6มาเลยนะครับเนาะนะครับผมเลี้ยวบันที่นี่นะครับเนาะนะครับเพื่อนๆเฮากะไปที่16นี่เลยนะครับเนาะ นะครับเนาะเฮากะจับให้เพื่อนๆไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ4คู่นี่นะครับเนาะ ก็ไปที่16นี่ครับตัวที่เด็ดนะครับเนาะนะครับเฮากะไปที่216นะครับ แต่เลข6นี่มานะครับเนาะแต่ว่าหลัก10ไม่มานะครับเนาะนะครับเพื่อนๆเพราะว่าหลัก10มันไม่มี4นะครับ เพื่อนๆเลขตัวเด่นของเฮานะครับมันก็จะไปที่2คู่นี้ครับ62กับ68นะครับเดี๋ยวเขาจังคอยมาเบิ่งเลขเด่นนะครับเนาะในเลขงวดที่ผ่านมาได้1กับ6งวดนี้มันจะได้เป็นตัวใดนะครับเนาะมันจะได้เป็นตัวใดนะครับเลขตัวนี้เขาแยกแล้วนะครับเนาะแยกแล้วนะครับเอานะครับผมสำหรับหลัก10นะครับมาตัวนี้นะครับเนาะสูตร8ตัวนี้หลุดยากมากนะครับเนาะ8ตัวกับ7ตัวนะครับเนาะงวดที่ผ่านมาก็เข้า4นะครับเนาะมี4เข้า4เลยนะครับในงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับผมแล้วก็เลขบ่หลุดนะครับเป็นเลขที่ไม่หลุดเลยนะครับเนาะสำหรับเลขในสูตรนี้นะครับก็คือ หลักสิบบนนะครับเพื่อนใน3สูตรนี้นะครับไม่หลุดเลยนี่นะครับเนาะ17 งวดนะครับนี่สูตรที่1นี่17 งวดครับ เดินแบบนี้เลย17 งวดนะครับไม่หลุดนะครับเนาะ นี่ครับงวดล่าสุดนี้ก็มานะครับ สูตรที่2คือกันนะครับสูตรที่2นี่ก็17 งวดนะครับ17 งวดเดินแบบนี้นะครับ เดินแบบนี้เลยนะครับเนาะ นะครับเดินแบบนี้นะครับ แล้วก็นะครับ สูตรที่3เดินแบบนี้นะครับเดินแบบนี้เลยนะครับ ไม่หลุดนะครับงวดที่ผ่านมาก็ได้4นะครับเนาะ3สูตรนี้แต่ว่าสูตรตัวนี้นะครับเนาะสูตรตัวนี้ก็ไม่หลุดเหมือนกันนะครับเนาะ นะครับเป็นเลขสูตรที่มาครบ2ตัวบนนะครับ นี่นะครับเป็นสูตร8ตัวนะครับสูตร8ตัว3สูตรนี้ไม่หลุดเลยนะครับเนาะไม่หลุดเลยมา2ตัวทุกงวดทุกงวดทุกงวดนะครับเพื่อนๆในเลขสูตรนี้นะครับเลข8ตัวนี้นะครับเนาะเดินมา เกิน15งวดขึ้นกันนะครับเลขสูตรนี้เกิน15งวดนะครับเนาะนะครับผมในเลขสูตรนี้เนาะนะครับเราจับร่วมแล้วนะครับเนาะก็จะได้ไปที่6ตัวนี่นะครับ2 6 7 8 0 1นี่นะครับเพื่อนๆเนาะเลขอยู่นี่เลยนะครับเนาะอยู่นี่นะครับเราจับคู่เพื่อนเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะนะครับผมนี่ตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็จับตัวเด่นในหลักหน่วยนะครับได้8กับ6นะครับได้8กับ6นะครับเพื่อนๆได้8กับ6นะครับ เลี้ยววานที่นี่นะครับเนาะ เลขตัวนี้นะครับ ถ้าเขาจับนะมันจะมีคู่เบิ้ลอยู่นะครับเนาะมันจะมีคู่เบิ้ลอยู่ก็คือ66นะครับเขาเริ่ม66นะครับ66นะครับ66นะครับเนาะเขาเริ่มคู่66 66นี่นะครับ2แต้มไม่มีนะครับเนาะไม่มี2แต้ม ไม่มี2แต้มไม่มี6แต้มนะครับเนาะมีแต่8แต้มกับ4แต้มนะครับ8แต้มกับ4แต้มนะครับแต้มของเฮานี่นะครับเพื่อนๆเนาะในงวดที่ผ่านมานั่น สำหรับแต้มนะครับในตัวนี้นะครับคือสูตรหลักตัวนี้ไม่หลุดเลยนะครับเนาะสูตรนี้กับบหลุดคือกันนะครับเนาะสูตรนี้มีหลุดแต่หลายงวดแล้วนะครับเป็น4-5งวดก้อนนั่นหลุดนะครับเนาะแต่งวดนี้เราเอามาเทียบนะครับเอามาเทียบแล้วชนกันทั้ง2 3 6 7 9 0นะครับ2 3 6 7 9 0ชนกันหมดเลยนะครับชนกันทั้ง6ตัวเลยนะครับชนทั้ง6ตัวเลยนี่นะครับเนาะแล้วบานเฮาเลยเอาสูตรที่3มาเทียบนะครับสูตรนี้มันก็เดินมาต่อเนื่องมา4-5งวดนะครับแต่ก่อนมันก็หลุดเท่ากันเฮามันเดินมา4-5เดินต่อเนื่องมา4-5งวดแล้วตัวนี้นะครับในสูตรหลักแต้มร่วมสูตรที่3นี่เข้ามาเทียบแล้วได้เลข3ได้แต้มร่วม3ตัวก็คือ602นะครับ602เลขออก46นี้มาแต้ม0เลยนะครับมาแต้ม0เลยนี่นะครับ มาแต้ม0เลยนะครับเพื่อนๆบอกว่าเอา3สูตรนี้มาจับกันแล้วก็เอาแต้มเนี่ยครับจับแต้มเลยดีไหมเดี๋ยวแอดซีเฮดให้เบิ่งนะครับเนาะแอดซีเฮดให้เบิ่งนะครับในคลิปต่อไปแอดซีเฮดให้เบิ่งว่าถ้าเอา3สูตรนี้มาเทียบชนแล้วนะครับถ้ามันได้แต้มออกมานี้เราจะจับแต้มโดยที่ไม่ต้องใช้สูตรหลักนะครับตัวใดนะครับมันจะมีแต้มละ10คู่นะครับ แต้ม 6 ก็จะมี 10 คู่ แต้ม 0 ก็จะมี 10 คู่ แต้ม 2 ก็จะมี 10 คู่ เดี๋ยวมาเทียบเบิ่งมามันสิได้จักโตนะครับ เลข 3 สูตรนี่นะครับนะ แต้มรวม 3 สูตรนี้จะได้กี่ตัวนะครับที่ได้แต้มจักโต แล้วก็เอาแต้มมาจับตัวเลขเลยนะครับเนาะมันสิได้แต้มละ 10 คู่นะครับ ถ้าได้ 3 ตัวแบบนี้ก็จะได้ 30 คู่ ถ้าได้ 2 ตัวสิได้ 20 คู่ ถ้าได้ตัวเดียวก็ได้เลข 10 คู่นะครับ มันจะตัวละ 10 คู่นะครับ ตัวละ 10 คู่ 10 คู่นะครับเนาะสำหรับจับแต้มอย่างเดียวนะครับ แต้มตัวนี้นะครับ เดินมาเนี่ยเดินมาหลายงวดแล้วนะครับเนาะ แต้มนี่นะครับ แต่ว่าเฮากับวันนะครับ ถ้าเฮาเทียบหลายๆสูตรเฮาอย่ามาหลุด แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ไม่หลุดนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็เลยจับไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ ตัวนี้มันน้อยตัวเฮาออกมาจับแล้วตัวนี้ 602 นี่ไม่เข้าแต้มสักตัวเลยนะครับ นี่นะครับไม่เข้าแต้มสักตัวเลย ก็เลยไม่เข้าเลยนะครับเนาะไม่เข้า มันบ่เข้าแต้มอยู่นี่เลยนะครับ มันแต่เข้าแต่ตัวนี้ก็คือ 16นี่มันก็7แต้มนะครับเนาะนะครับ17นี่ก็8แต้ม17นี่8แต้มบ่เข้านะครับ เข้าแต่16กับ7 6 7นี่3แต้มคือตัวนี้นะครับเนาะแต่แต้มเด่นนี่นะครับมันไม่เข้าเลย เพราะฉะนั้นมันเข้าแต้ม0 4 6ไม่มีอยู่นี่นะมันมีแต่16นะครับห้องฟัน76กับ16นะครับเนาะแล้วก็716มันก็มาแต่เลข6นะครับในงวดนี้นะครับเนาะเฮาจับออกมาแล้วหลัก10นะครับหลัก10ตัวนี้เดินดีเดินยาวต่อเนื่องนะครับเนาะเดี๋ยวบานที่นี่จับออกมาแล้วนี่หลัก10หลักหน่วยได้มันเลขบ้านนี่ครับเนาะ2คู่นี่เท่านั้นที่เขาแต้มนะครับที่เขาแต้มแต้มชุดนี้นะครับเนาะไม่หลุดเลยนะครับเนาะเนี่ยครับชุดนี้ไม่หลุดเลยมาทุกงวดนะครับเนาะแต่ตัวนี้จะมาหรือไม่ตัวนี้เนี่ยมันโอเคอยู่แล้วนะครับเนาะแต่เราคว้าชุดใหญ่นะครับคว้าชุดใหญ่ก็คือตัวนี้นะครับเนาะ24 คู่นี้วางนะครับเนาะนี่นะครับ24 คู่ในงวดนี้นะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้เสียเพียงสำนีเด็กแล้วนะครับเนาะ2 ทุ่มกว่าเพื่อนๆเสียเบิ้งย่ำไรกับบรูนะครับเนาะนะครับผมเอาเสียไว้เพียงสำนีนะครับล้านเพื่อนไปเลยนะครับเนาะสำหรับหลัก10ของเฮาจับออกมาแล้วได้6ตัวเดียวนะครับได้6ตัวเดียวชนนะครับชนตัวที่มาครบ2ตัวบนนี้นะครับคือ6นะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้เสียเพียงสำนีล่าเพื่อนๆไปเลยอยู่ดีไม่แห้งแก้มแดงองตองประสุขุสุขสวัสดีครับ